ชาย
อื
อย่างเงี้ยก็แล้วแต่ที่เขาจะดึงหรืออย่าง
ม อืมอืม
น้องนายสวัสดีค่ะ
อ่าน้องนายสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ลูกชายผมลูกชาย เอามานั่งเนี่ย
น้องนายก็คือทีมงาน
อันนี้ลูกชายผม
อ๋อ ลูกชาย
ลูกชาย
ที่บอกเล่นมายากลได้เลย
อ๋อเธออ๋ออ๋ออ๋อใช่
ก็ตอนเล็กๆก็จะก็ถูกบูลลี่เหมือนว่าพอเราเดินไปสมัยก่อนสายันดัง
โอเก่ง ครับอ๋อเข้าใจที่ตลก
อ่า
เอ่อ
ที่เด๋อดอกสะเดามาตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เดอะร็อกสดาวมา
เวลาเดินไปไหนก็สายันมาแล้วสายันมาแล้ว
เออ เออดูแล
ตัวแรกเลย
อืม
ก็เคยไปเล่นหนังกับตัวแรก
อืม
อ๋อเหรอครับ
ครับ แต่พอติดโควิดก็หนังเงินหมดก็เลยไม่ได้สร้างต่อ
เอาไม่สร้างต่ออืม อืมอืมอืม
มันก็จะไปโรงเรียนเนี่ยก็จะถูกเพื่อนล้อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แต่ว่าผมก็จะมองมุมหนึ่งว่าการที่เขาได้ไปเรียนในโรงเรียนเนี่ยแหละโรงเรียนที่เรียน ร่วม
อืม
กับเด็กทั่วไปเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องการที่สุด
ซึ่งทุกวันนี้มีป่ะ
มีครับแต่น้อย คือในสังคมเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยรับเหมือนต่างประเทศ
เอ่อ ที่น้อยเลยนี่คือเขาไม่รับหรือว่ากฎ
เขาไม่รับ
อ๋อเขาไม่รับ
ทั้งที่กฎหมายเนี่ยเราไปเขียนไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ซึ่งจริงๆตามกฎหมายนี่เขาเปิดโอเพนให้ให้รับอะครับ
ต้องรับครับคือสมัยก่อนบอก อยากเรียนต้องได้เรียน
ผมถามนิดนึงฮะแล้วความสามารถทางด้าน การเรียน
ครับ
หมายถึงว่าหมายถึงสมอง
ครับ
กับเด็กนักเรียนในห้องในชั้นเนี่ย
ครับ
เขาสามารถแต่โรงเรียนไม่ให้
คือ โรงเรียนไม่ให้
แต่ความสามารถทางด้านการเรียนเขา
อาจอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าในมุมมองของพวกเราเนี่ยก็ต้องมองว่าโรงเรียนที่เปิดรับเนี่ย
อืม
การเรียนไม่ใช่วิชาการอย่างเดียว
ครับผม
ถูกไหม
อืมใช่
ทักษะชีวิตก็ก็ถือว่าเป็นการเรียนแล้ว
อืม
ใช่ไหมคุณคุณอยู่ในห้องเรียนได้โดยคุณไม่ส่งเสียงดังนี่ก็ถือว่า
อีครับ อืม ก็จริงๆ
ก็ผ่านแล้ว
อืม
มันก็มี อี คิว และไอ
ใช่
คิว
แล้ววิชาบางวิชาเช่นศิลปะยังเรียนได้อยู่แล้ว
ครับใช่
อืม
ดนตรี
กีฬา
อ่ะอย่างแต่ก่อนเรียนลูกเสือเนี่ยให้เราแต่งชุดลูกเสือไป
อืม อืม